สวัสดีค่ะ อยู่กับมิ้นในทสมา พาเพลิน EP ที่ 1 ค่ะ ทสมา พาเพลิน EP ก่อนหน้านู้นถือว่าเป็น pre แล้วกันนะคะ ตอนนี้มิ้นก็ทำช่อง Channel YouTube แล้วก็เป็น EP 1 แล้วกันเนาะค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเปิดนะคะ กล่องค่ะเป็น unbox นะคะ ของอันนี้เลย ชื่อว่า อาลูการ์เด้นอาลูการ์เด้นนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนนะทุกคนว่ามินเนี่ยเป็นคนที่ชอบ เป็นพวกวัฒนชอบวัฒนธรรมอียิปต์มากๆ ชอบแบบอะไรที่เกี่ยวกับอียิปต์อนูบิสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอู้ยชอบมาก แต่ทีเนี้ยตอนแรกเนี่ยไปเจอเว็บนี้ในกล่องเลยล่ะในเว็บในเพจแล้วทีนี้ก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้ละฉันต้องสั่งนะแต่สั่งอันเดียวไม่ได้ค่ะ กลัวไม่ได้ตัวที่ต้องการ สั่งมาทั้งกล่องเลยจ้า นะคะ ราคาก็กรุบกริบนะคะ ไม่บอกแล้วกันนะเดี๋ยวแม่รู้ อ่ะ อันนี้ก็จะมีตัวทั้งหมดเท่านี้เลยนะคะ ในกล่อง จะบอกว่าในกล่องเนี่ยจะมีให้ 5 ตัวนี้ 5 ตัวที่เห็นข้างบนนะคะ ส่วน 4 ตัวข้างล่างเนี่ยจะสุ่มค่ะแรนดอม จะบอกว่ากล่องเนี้ย จะมีให้ทั้งหมด 6 ชิ้นก็คือ 6 กล่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ 6 กล่องเนี้ยมันจะมีอยู่กล่องนึงที่สุ่ม 1 2 3 4 ก็คือ 1 ใน 4 ตัวนี้นะคะ ซึ่งถามว่ามิ้นอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษรู้ไหมคะ มิ้นอยากได้ทั้ง 4 ตัวเลยค่ะ ถ้ามิ้นอยากได้ทั้ง 4 ตัวเนี่ยมิ้นต้องไปหาซื้อแยกเอานะคะ เพราะว่าถ้าจะซื้อมาทั้งหมด4บล็อก เพื่อที่จะเอาให้ครบทั้งหมด 4 ตัวไม่น่าได้นะ น่าต้องแบบเสียเงินเยอะเผลอๆนะ ซื้อมา 4 กล่องเผลอๆไม่ได้ 4 ตัวด้วยน่าจะได้ซ้ำนะ ก็เลยอ่ะเอาเป็นว่าดวงมิ้นจะเป็นยังไง เราจะมาเปิดในกล่องนี้ มา ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวนะค่อยๆแกะก่อน กลัวกล่อง จะเป็นรอยนะคะ นี่อย่างที่บอกเลยมีทั้งหมด 6 กล่องเล็กด้วยกันจึ๊ง มา เริ่มที่กล่องแรกก่อน โอ้ย อ่ะเอาออกมาให้ดูเลย อ่ะ คือมันจะมีหนึ่งในนี้แหละที่เป็นตัวแรนะคะ อ่ะให้ดูเป็นกล่อง เอาล่ะ กล่องแรกก่อน จะได้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตัวไม่เล็กนะเนี่ย ตอนแรกมินเข้าใจว่าตัวจะเล็กที่ไหนได้ คุณ น้องคนนี้ นี่ น่ารัก อะไรที่เป็นอียิปต์เนี่ยฉันละชอบเหลือเกิน เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ แกะก่อน อุ้ยตัวไม่เล็กดู นี่ อุ้ย น่ารัก ดู เอ็นดู อย่างนี้มือตัวใหญ่อะเนี่ย เห็นอย่างนี้ตัวใหญ่อยู่นะ โอ้ แล้วอันนี้คืออะไร เอามาไว้ทำอะไร เอามาไว้ขัดน้องเงี้ยเหรอ เดี๋ยวขอดูก่อน เอาไว้ขัดน้อง ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ กล่องแรกได้แล้ว ก็คือน้องคนนี้ อ่ะ วางไว้บนนี้เลย มา ตัวต่อมา ของจริงตัวใหญ่ อ่ะ น่ารัก นี่ ตัวที่สอง น่ารักไหม น่ารักไหม ดูสิ เอ็นดู เอ็นดูมากเลย อยากเป็นเจ้าต้นนก เจ้าต้นนกตัวน้อย ทิ้งก็ได้ ทิ้งขยะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เขาให้อันนี้มาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้คืออะไร จริงๆ อันนี้ไม่รู้แบบไม่รู้เลย ให้แบบให้การ์ดมาด้วยนะ ไม่ทิ้งค่ะ เก็บ มา ต่อมาค่ะ อย่ารอช้า มาละ เริ่มมาละ ตัวที่ฉันชอบ นี่ เป็นไง เป็นไง น่ารัก ดูดิ ตัวไม่เล็กนะคุณ คุ้มมากเลยนะ ใครที่แบบว่า เฮ้ย จะซื้อดีไหม มันจะคุ้มไหม คุ้มราคาหรือเปล่า มินพูดนะว่าคุ้ม ตัวใหญ่ เป็นที่ทับกระดาษก็ได้ เป็นที่แบบเอาไว้วางแบบวางเรียงสวยๆก็ได้นะคะ โชว์ก็สวย อะไรก็สวยดี อวยจัดเลยอันเนี้ย พูดเลยนะว่าเซตนี้คือสุดอวย สุดอวยและสุดปัง ต่อค่ะ เรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้อยากไปอียิปต์อะ ชีวิตนี้ฉันต้องไปอียิปต์ให้ได้ ฉันจะเว่นเวอร์แบบเนี้ยทุกเดือน ฉันก็จะตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะไปอียิปต์ให้ได้ หลายคนบอกว่าไปทำไมมันไม่เห็นมีอะไรแต่เชื่อเถอะ ใครที่ชอบวัฒนธรรมอียิปต์นะ ยังไงก็คุ้มจริง น่ารัก เฮ้ยนี่ตัวแลเหรอ เอ๊ะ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ตัวแลไม่ใช่ตัวแลตกใจ นี่ค่ะนี่มือ น่ารักน่ารักไหมน่ารักอ่ะ เต้านกเป็นเต้านกเต้านก อันนี้น่าจะเป็นเต้าจุนัก เต้าจุนัก และอันนี้เต้าแมว เต้าแมวค่ะ ต่อมา โอ๊ยตื่นเต้นอ่ะ จะเจอตัวแลตัวอะไรวะ โอ้ ตัวแลอยู่กล่องนี้ ตัวแลอยู่กล่องนี้ค่ะ จะทิ้งกล่องได้ไงมิ้น มิ้นต้องใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งทิ้งกล่องค่ะ ขอวางโชว์สวยๆก่อน น่ารักเอาไว้น่ารักจนใจแทบจะบ้า อันนี้ค่ะ แน่ น่ารักที่สุดเลย พูดเลยนะว่าเอ็นดู เอ็นดูในความเจ้าเต้าอ่ะ อนุบงอนุบิสอย่างเงี้ย โอ้ย อ่ะ น้องไม่ตั้ง อ่ะ ตั้งให้หน่อย โอเค มา กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายแล้ว โอ้ยตายแล้ว ตื่นเต้นเลย มันจะมีตัวที่อยากได้มาก อยากได้กลาง อยากได้โอเค ก็จริงๆอยากได้ทั้งหมดเว้ย แต่ว่าคือ เอาง่ายคือ ไม่ว่าจะได้อะไรมิ้นโอเคหมด แต่ว่ามันจะมีตัวที่อยากได้แบบโคตรๆอยู่ ไม่ดูการ์ดด้วย ไม่ดูการ์ด เพราะถ้าดูการ์ดเนี่ย คือถ้าเราเห็นการ์ดแบบนี้เราจะรู้ทันทีนะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไร เพราะฉะนั้นเราจะไม่ดูค่ะ ยะตา ยะตา ทุกคน โอ๊ย หัวยุ่งเลย คือ มินได้ตัวที่อยากได้ที่สุด คือมินนะถ้าถามมินนะ มินอยากได้ตัวน้องคนนี้ อยากได้น้องสีขาว แล้วก็มีลูกน้อย นี่ค่ะ ในที่สุดนะคะมินก็ได้ตัวที่อยากได้ค่ะไม่เกลือนะต้องบอกว่าเซตนี้ไม่เกลือแล้วนะสำหรับมินแต่จริงๆต่อให้ได้ตัวอื่นมินก็คิดว่าตัวเองไม่เกลือนะคะแต่ว่าจะเกลือมากเกลือน้อยนะคะอันนี้คือไม่เกลือเลยนะคะรู้สึกว่าโอเคมากไม่ต้องไปซื้อกล่องอื่นไม่ต้องไปหาแลกกับใครไม่ต้องไป ดี ดีมาก น่ารักเจ้าแมวขาว เจ้าเต้าขาวมีลูกน้อยนี่ค่ะ นี่นะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น6ตัวนะคะของกล่องนี้นั่นเองอุ๊ย นี่6ตัวนะคะจาก6กล่องนี้นะคะก็จะมีตัวแรห1ตัวก็คือตัวนี้นั่นเอง ชอบมากนะคะแล้วก็จะเก็บการ์ดอันนี้เอาไว้นะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นของที่ระทึกนะคะ นี่อีกอันนึงอยู่ในกล่องนี้นะคะมินไม่ได้เอาออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมัน spoil ตัวเองไงว่าจะได้ตัวอะไรแต่อันเนี้ยมินงงมากเลยเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ได้ ไม่ค่อยอยู่แฮะ2ตัวนี้ประมาณนั้นนะคะก็ แน่นอนค่ะว่ามินจะมีการ unbox นะคะอีกแน่นอนนะคะแต่ว่าเซตหน้าจะเป็นเซตอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะแต่บอกก่อนเลยว่าเซตนี้คุ้มค่าที่คุณคู่ควรที่สุดนะคะ ราคาเนี่ยถ้าเราชอบเนี่ยไม่ต้องไปคิดค่ะทุกคนจริงๆไม่ได้แพงขนาดนั้นนะประมาณ ทั้งหมดประมาณถ้าจะไม่ผิดประมาณ 2,000 นะประมาณนั้นถ้าไปซื้อแยกเนี่ยตกกล่องละประมาณ300 400ไม่รู้นะว่าตกกล่องเท่าไหร่มีเพราะมินไม่ได้ซื้อเป็นกล่องอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะก็ถ้าใครที่ชอบนะคะหรือว่าสะสมอยากสะสมอะไรสักอย่างหนึ่งก็แนะนำเป็นน้องๆพวกนี้เลยนะคะเพราะคุ้มตัวก็ไม่ได้เล็กด้วยตัวใหญ่นะคุณนี่ดูเทียบกับมือมินดิ เทียบกับมือมินนี่คือใหญ่อยู่นะ นะคะก็ยังไงนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมินด้วยนะ โอเคค่ะงั้นก็เจอกัน EP หน้าตอนนี้ไปก่อนนะคะขอไปฟินน้องๆก่อนนะ อุ๊ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปฟินแล้วไปฟินแล้ว